สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมารีวิวซูมิโกะนะคะ ซึ่งซูมิโกะของเซตนี้นะคะ เป็นตัวที่จะสแตมป์ได้ค่ะ คือแต่ละตัวนะคะ ถ้าเอาไปจิ้มหมึกนะคะ ก็สามารถสแตมป์ได้ออกมาเป็นแบบนี้ คือน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะว่าข้างในนะคะเป็นยังไงนะคะ ทั้งหมดเขาจะมี 8 แบบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 แบบ ซึ่งแต่ละตัวอย่างที่เป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสแตมป์ได้หมดเลยเนาะ เปิดดูนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราลองมาเปิดตัวนี้นะคะ ว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทั้ง 8 แบบนะคะ ก็จะมีกล่องทุกตัวเลยค่ะ นี่หัวเขานะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็มีนี่ค่ะ ที่สแตมป์ให้นะคะ สแตมป์ได้ แล้วก็มีเป็นน้องเห็ด น้องเห็ดตัวนี้ก็สแตมป์ได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีแท่นวางนะคะ ก็คือเอาน้องเห็ดนะคะ ไปวางบนหัวของน้องเขียวอย่างนี้นะคะ เขาก็จะซีลมาให้แบบเรียบร้อยเลย เดี๋ยวลองดูกล่องต่อไปดูนะคะ อันนี้ก็น่ารัก ก็มีที่สแตมป์เหมือนกัน นี่ อันนี้ก็เป็นที่สแตมป์ น่ารักมากเลย น่ารักทุกตัว ก็คือจะเป็นตัวนี้ นี่ ถ้าเมื่อกี้ก็คือเซตของอันนี้ นี่ เป็นน้องเห็ด ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็จะมีทั้งหมด 8 แบบนะ สแตมป์ได้น่ารักมาก จบการรีวิวนะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย